ไปกินหมึกซาซิมิริมหาดลับพัทยานาเกลือ 18 กันค่ะ บอกเลยว่ามีงบแค่100เดียวก็กินหมึกกินหอยหวานๆได้แล้ว แถมเสิร์ฟกันสดๆจากประมงหน้าหาด ต้องร้านนี้เลยค่ะซาซิมิหาดลับ ร้านดังในตำนานพัทยาที่ใครมาหาดลับต้องแวะ ที่สำคัญเอ็นหอยจอบที่นี่ตัวละแค่ 40 บาท แถมยังส่งตรงจากเรือประมงสดๆ เนื้อนี่เด้งหวานกรึบหมึกกล้วยก็ตัวใหญ่ๆขึ้นจากเรือสดๆ เริ่มต้นแค่ตัวละ 100 บาท ราดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่ายิ่งแซ่บ
โคตรสดอ่ะ น้ำจิ้มโคตรดี
มาเที่ยวพัทยาทั้งทีนะคะ ใครยังไม่เคยมาลองของดีที่หาดลับพัทยานาเกลือ 18 นะ แนะนำว่ามาลองสักครั้งซาซิมิสดๆ ทั้งสดทั้งดี แถมยังส่งตรงจากชาวประมงหน้าหาด ก็แวะมาลองกันได้พ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักใจดีกันทุกคน
เอ็นหอยจอบตัวอวบๆเลยนะคะ ทุกคนนี่อันนี้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ตัวละแค่ 40 บาท ไม่น้อยนะทุกคนนี่ยังฉ่ำเลยดูดิโอ้สดๆนะคะ แล้วดูส่งตรงจากไหนประมงเมื่อกี้เลยนะคะเพราะพี่เขาเพิ่งเอาขึ้นกันสดๆร้อนๆ